สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมโดโน่วันนี้ผมจะมาเล่นเกมปลาปากแหลมสู้กันหรือไม่ไม่ก็ ผมก็ไม่รู้มันเป็นปลาหรือเป็นหนอนถ้างั้นก็เริ่มเลย มันเป็นปลาเป็นหนอนผมก็ไม่รู้นะ เหมือนจะเป็นหนอนแฮะโอเคผมก็ได้เข้าเกมมาโอ้โหเขาเขาฟันกันเดือดมาก กาวงกินได้ <laughs> จริง สวย ผมดูเหมือนผมจะโดนฆ่าแล้วเนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย ฆ่าไปสองตัวเอ้ยนี่เนี่ย มีตัวประหลาดว้ามา ปรับ นี่นี่นี่ขาเรียบขาเรียบอืมลบลบ โอ้ เกือตาย ตายสิ นี่แน่ โอ้ โอ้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 สุยลำบากมาก กายวงจิต โอ้โฆษณา โอเคก็เล่นต่อเลยนะครับทุกคน เพลงมากาเนนาเกนายบังจิตได้นะกาเนเก่งซ้ำจังกาเนนาติงกาว วัดโอเค โอเครอสักครู่ก่อนเดี๋ยวเพลงมาเพลงฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนคาเบนาเกนายวังจิตได้นะเกนเก่งซ้ำ ตึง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 ไม่ใช่ละ เอาใหม่ ซิง เฮ้ยนี่ตึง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  ตึงตึง โฆษณาอีกแล้ว ถ้างั้นก็มาเล่นต่อเลยนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเจอของกันลูก อ้า ปากเหลี่ยมเกิน เฮ้ยนี่หลบหลบหลบ หลบได้หลบได้ เข้าชาร์จ นี่ด้วยฮ่าฮ่า ฮึหลบ ลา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  เราฆ่าไปสองตัวเองเฮ้ย โอ้มันจะแทงเราเหรอ อืม ตัวเขียว สีชมพูมาจากไหนนั่นน่ะ ออกโอ้โฆษณาสมูเรต โอเคผมก็ออกมาซื้อของนะครับทุกคนเพราะว่าปลาผมกรากมาก ไม่มีอะไรให้ซื้อซื้อไม่ได้ สักอย่างเพชรฟรีเหรอ เจดักเฟซบุ๊กขอไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตอนนี้ผมได้เพชรมาเต็มเลยเพราะผมไปอันนี้มาไปทำธุระมานี่กดอันนี้มา ไปดูซิว่าเราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ดูจากสภาพซื้ออะไรไม่ได้หรอก อู้ตัวนี้เท่จัง ให้ห้าดาวเหรอ อุ้ย ให้ตาย ขอทำธุระอีกแป๊บนึง ได้สุดก็ได้ตัวนี้มานะคะเพราะว่าผมไปกดเอ่ออันนี้มาผมไป กดไลค์มานะคะไปกดไม่ใช่กดไลค์ดิให้ดาวให้ดาวเขาห้าดาวผมให้ดาวเขา เขาก็เลยนี้เขา ผมก็เลยได้มาผมไป ให้ดาวเกมเขาครับผมเขาก็เลยให้ตัวนี้มา ดีเหมือนกัน มา ลองเล่นเลย ลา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 เข้าเกม ตัวใหม่เป็นไงบ้างเนี่ย อู้มีไฟด้วยเงี้ยแฮปปี้แรงพาทุนเปลี่ยนเพลงซ้ำกู เฮ้ยโคตรเท่ผมว่าอืมก็แรกสองแสงเคยคืนสักสองแสง ยา หลบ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 นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอาอะเอาอะโคตรโหด นี่แน่ ซิงซิงซิง ลอยลอยลอยสตูดิโอลอยลอยตัวนี้โคตรโกงลอยซิง ลอยลอยลอยสมูเลเตอร์ ฮึบนี่แน่ อะ โฆษณา โอเคผมโฆษณามันก็อันนี้เหลือเกินขึ้นบ่อยเหลือเกินมาผมเล่นต่อเลยก็กัน ลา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  เขาจีได้เราจะพุ่งไปด้วยความดาสุดบ้าคลั่งของเรา ยะนี่เนี่ยของกระดูกของกระดูกปากมันแหลมชิกซิกซิงนี่เอาดิสี่ตัวละ ปล่อยควันจรวดเธอ ให้ตายเถอะ ควันจรวดเทอร์โบซิงโดนอีกแล้วไอ้ยะ เกินมาก็ต่ออายอตายตลอด เอามันเอามัน โฆษณาขึ้นอีกแล้วเบื่อโฆษณาจังเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้จะเล่นต่อนะครับทุกคนเอาเล่นต่อเถอะเกมสนุก <laughs> ซิง ซิงเอาดี บ้าคลั่งมาก นี่ นี่เนี่ย เอาดิใครจะมาก็มาดิ มีดาบตรงหางด้วยนี่แปลงร่างเป็นลูกกิ่งบรณะมันเรียกว่าลูกกิ่งบรณะเหรอช่างเหอะซิงซิงแทงเอาแทงเอา ไอตัวตัวปากยาวๆนี่อาจจะรับมือยากนิดนึง สิบสามตัว เป้าหมายผมคือสามพันล้านตัว ทุย ไม่ใช่ ยี่สิบตัวครับทุกคน มันจะได้ไหมนี่ยี่สิบตัวสิบแปดตัวแล้ว น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ นี่ตัวสุดท้ายตัวเดียวตัวเดียวเรียบร้อยยี่สิบครับทุกคน ไหนเป้าหมายต่อ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือสามสิบนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ มาลองดู อ่ะ มันไม่ได้ครับทุกคน โอเค โอ้ยโฆษณา เบื่ออิทอิทโฆษณา โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เกมนี้สนุกมากนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเผื่อผมจะได้มาเล่นอีกนะครับ บ๊ายบาย